ดูเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นที่กรุงเบรุตของเลบานอนนะครับคือถ้าย้อนกลับไปสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยตอนนั้นเป็นข่าวดังทั่วโลก
อืม
เกิดเหตุระเบิดที่คลังเก็บก๊าซแอมโมเนียมไนเตรตใช่ไหมล่าสุดนี้เกิดอีกแล้วนะครับแต่ว่าเป็นถังเก็บเชื้อเพลิงนั่นเองนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย4คนบาดเจ็บอีกกว่า20คนครับ
ค่ะ
ได้เกิดเหตุถังน้ำมันดีเซลระเบิดอย่างรุนแรงนะครับในพื้นที่ชุมชนหนาแน่นทาริกอัลจาดีดาซึ่งอยู่ในกรุงเบรุตเมืองหลวงของเลบานอนเมื่อวันศุกร์ส่งผลให้เกิดไฟไหม้อาคารหลังหนึ่งมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย4รายบาดเจ็บอีก20รายครับผู้บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนโดยภาพถ่ายและคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ออกมาทางโซเชียลมีเดียแสดงให้เห็นถึงถนนนะครับที่เต็มไปด้วยเศษซากต่างๆนะครับแล้วก็อาคารหลายหลังได้รับความเสียหายขณะที่พนักงานดับเพลิงก็พยายามที่จะเข้าไปควบคุมเพลิงในจุดเกิดเหตุเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากถังเชื้อเพลิงถูกไฟไหม้แล้วก็ยังไม่มีการแถลงถึงสาเหตุของการระเบิดที่แท้จริงนะครับความพยายามช่วยเหลือยังคงดำเนินหน้าต่อไปอย่างต่อเนื่องเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ปีนบันไดนะครับขึ้นไปบนอาคารอพาร์ตเมนต์หลายหลังเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนที่รอความช่วยเหลืออยู่บนระเบียงอาคารแต่เหตุระเบิดครั้งนี้มันยิ่งเพิ่มความตื่นตระหนกให้กับผู้คนในกรุงเบรุตเพราะว่าถ้าจำกันได้มันเพิ่งเกิดเหตุครั้งใหญ่ไปนะครับเมื่อเกิดระเบิดครั้งใหญ่ในโกดังเก็บสารแอมโมเนียมไนเตรตประมาณ 2,750 ตันที่ท่าเรือเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครั้งนั้นเนี่ยโอ้โหรุนแรงจริงๆนะครับคือเปรียบเสมือนกับระเบิดนิวเคลียร์เลยอะแม้ว่าจะไม่ได้เป็นนิวเคลียร์ก็ตามแต่ว่ามีผู้เสียชีวิตมากกว่า200รายแล้วก็บาดเจ็บมากกว่า 6,000 รายครับประชาชนมากกว่า 300,000 คนนั้นไร้ที่อยู่อาศัยจากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมเหตุไฟไหม้และระเบิดครั้งล่าสุดนี้มีขึ้นท่ามกลางความวิตกกังวลนะครับแล้วก็วิกฤตการณ์ทางการเงินที่เลวร้ายและการระบาดของไวรัสโควิด -19 ในคลิปวิดีโอที่ออกอากาศโดยสถานีโทรทัศน์ LBCI ของเลบานอนแสดงให้เห็นเจ้าหน้าที่ป้องกันภัยฉุกเฉินกำลังให้ความช่วยเหลือเด็กน้อยคนหนึ่งออกมาจากซากปรักหักพังของอาคารที่พังถล่มจากเหตุระเบิดดังกล่าวส่วนสาเหตุที่แท้จริงของการระเบิดนั้นยังไม่ทราบครับแต่ว่าสื่อท้องถิ่นรายงานนะครับว่าถังขนาดใหญ่ที่ใช้เก็บเชื้อเพลิงหรือก๊าซเนี่ยมันระเบิดใกล้กันกับร้านเบเกอรี่ในย่านทาริก อัลจาดีดาครับ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบ และถ้าท่านไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ ก็ติดตามกันได้ที่ Facebook TNN Live หรือติดตามช่องทางอื่น ๆ ได้สะดวกง่ายดายแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะครับ